อาบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่สุขคนกับผม มาแล้วพี่น้องเลขไทยของเซียนหยวน งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 เมื่อวันที่ 1 อัน วันที่ 1 มิถุนายนของเพิ่นเข้า52ตรงๆ เข้า52ตรงๆ แต่มันเป็นตัวกันของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งนี่0กับ4นี่เข้า0อยู่ เลขวิ่งนี่เข้า0เพราะว่าเลขล่างมัน20 20ล่างเนาะพี่น้องเมื่อเบิ่งตัวเพิ่นเน้นให้ 03 08ตัวเน้นไหมพี่น้องเลขมันออก20เนาะ แต่ว่าเขาหาสองตรงๆอยู่พี่น้องแต่เป็นตัวกัน ของเพิ่นน่ะเป็นตัวกัน มาเบิ่งนำกัน 16 มิถุนายนเนี่ย เป็นตัวเข้าตัวกัน 16 68 เซียนหยวน วิ่งบนล่าง 0 0กับ6วิ่งบนล่าง0กับ6ส่วนจับคู่02 03 04ก็ได้ตกเก่าตรงว่าบนหนึ่งการ ว่าบนหนึ่งกับ03 03 04เลข มาตกเก่าวะ05 06แล้วก็09 69 68 9 95หลายตัวคือเก่าเนาะพี่น้อง10คู่คือเก่ากับตัวกันคือเก่าพี่น้อง10คู่กับตัวกันคือเก่า กัน97ตัวกัน10คู่คือเก่า10คู่บนล่างไปกลับนี่พี่น้องคิดเบิ่งเอา10คู่บนล่างไปกลับบ่หลายดอกพี่น้อง40คู่ บนล่างไปกลับนี่40คู่ ที่นี่มาเบิ่งหลักร้อยบัดนี้ หลักร้อย 1 5 6อันนี้คือหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยเอาไปจับใส่ซุ่ม เลข10คู่นี่ได้เด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยนี่ ไปจับใส่ซุ่ม10คู่นี่ได้ หลักร้อย มาเบิ่งตัวเน้นมานี่ เน้น 02 03 05 09เน้นติดศูนย์หมดเลย แล้วก็เก้าใส่ละ95เลข10คู่เน้นในหาคู่คือเก่าได้อพี่น้อง1 2 3 4 5งวดที่แล้วก็10คู่เน้นหาคู่งวดนี้ก็10คู่เน้นหาคู่คือเก่า เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา16มิถุนายนนี่ เลขไทยของเซียนหยวนเพราะว่าเขียนตามเพิ่นหมด บนล่างวิ่งนี่0กับ6ส่วนจับคู่เน้นติด0หมด02 03 04 05 06 09 69 68 95แล้วก็97เพิ่นเน้นในหาคู่ตัววงกลมนี่ล่ะพี่น้องอันนี้คือหลักร้อย พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพานพี่น้องนี่ลายมือของเพิ่น บ่ได้เขียนบ่ได้แปลงเอาเด้ เพิ่นให้มา10คู่ก็คือ10คู่ เอา ขอบคุณเซียนอยู่ได้หลายคอยพี่น้องเฮาโชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม